สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อมชาแนล มื้อนี้หม่อมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้ฝนรินพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่แถวเดิ่นเฮือนหม่อมนี่แหละ เฮือนหม่อมก็สิมีแต่ป่าไม้ มีแต่ต้นไม้ต้นตอก ส่วนเฮือนก็สิอยู่ทางพู้น เป็นเฮือนไม้หลังน้อยๆ อันนี้ก็คืออยู่แถวบ้านนอกเด้อพี่น้อง บ้านหม่อมอยู่แถวบ้านนอก เขียดฮ้องสนั่นอยู่ ฝนตกรินเลย หมากเขียบ อันนี้ก็คือหลานชายเพิ่นพากันเอางัวออกคอก เด็กน้อยอยู่ตามชนบทก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็พากันเอางัวออกคอกหากินหญ้า ยามมื้อแลงก็เอาเข้าคอกไว้ มันจะตีมัน มันจะเจ็บ นี่คือกิจกรรมของเด็กน้อยเนาะ ก่อนไปโรงเรียนก็สิเอางัวออกคอกมากินหญ้า หญ้าก็ซื้อไปเกี่ยวมาไว้ ฝนรินเลยก็บ่ได้ไปเลี้ยงงัว ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้แบบนี้ แล้วก็เอางัวออกมามัดให้กิน เด็กน้อยตามชนบทก็สิบ่คือเด็กน้อยในเมืองเนาะ มีงัวอยู่สี่โต ฝนตกแต่เดิกๆ แต่เช้าๆ พู้นพี่น้อง ฝนตกแฮง แต่ว่าตอนนี้นะรินน้อย เซาตกแฮงแล้ว ตกตั้งแต่ตอนบ่าย 3 โมงตอนกลางคืนพู้นพี่น้อง หมากเขียบ หมากสีดาธรรมชาติ อันนี้ก็พี่น้อง อยู่ตามเดิ่นเฮือนเกิดเอง ตามเดิ่นบ้าน เอาไปเฮ็ดหยังอ้วน กินแต่เดิกแท้หมอนี่ มาเขียบบ่กับบ่ทันแก่ เก็บก็เกิดเองแบบธรรมชาติ บ่แม่นเกิดเองดอก <laughs> หว่านในไว้ กินแล้วแกงถิ่มไปแล้วก็เกิดพี่น้อง อยู่ตามชนบทบ้านนอกก็สิประมาณนี้ โอ้ เขียบคือสิสุกแล้วอยู่ป่านี่ เอาบ่ถึงพี่น้อง มื้ออื่นยังเก็บ ให้มันแก่ๆ คักก่อน อันนี้ก็เป็นเดิ่นเฮือนของหม่อมเองเนาะ เป็นเดิ่นกว้างเลย เป็นป่าหน่อไม้ บ่แม่นป่าดอกเนาะ ปลูกไว้ หน่อไม้สางไพร ก็สิปลูกอ้อมเดิ่นเฮือนเลย คอกงัวนี่ ส่วนเฮือนก็สิอยู่ทางพู้น เป็นเฮือนไม้เก่าๆ ปลูกมาหลายปีแล้ว ทางพู้นก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้อง เฮือนก็สิอยู่ทางพู้นพี่น้อง เป็นเฮือนไม้ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี